สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำต้มยำทะเลน้ำใสนะฮะเป็นเมนูที่โด่งดังไม่แพ้กันกับน้ำข้นนะฮะแล้วก็ยังมีความหอมเผ็ดร้อนที่แบบว่าสะใจ ที่แทบไม่ต่างกันเลยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของต้มยำทะเลน้ำใสนะครับก็จะมีเห็ดชิเมจินะฮะซึ่งที่จริงแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แค่เห็ดไทยนะฮะ ซีฟู้ดรวมครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะนิยมพวกปลาหมึกกุ้งหอยนะฮะสำหรับทางบ้านที่อยากทำเป็นต้มยำน้ำใสปลาก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นใบกระเพราครับซึ่งก็นอกจากใบ มะกรูดแล้วที่เรานิยมทำต้มยำใบกระเพราก็สามารถเอามาทำแล้ว อร่อยไม่แพ้กันฮะอันนี้สามารถดัดแปลงกันได้ ตะไคร้ครับ ข่านะครับแบบแก่หรือถ้าเกิดอยากทานเป็นเป็นชิ้นๆเป็นเนื้อเข้าไปเลยก็ใช้ข่าอ่อนแล้วก็ซอยเล็กๆได้เหมือนกันครับ น้ำมะนาวนะครับเราจะบีบกันสดๆเลย ผักชีสักเล็กน้อยนะครับหรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ ต่อมาเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับจะเหมาะสำหรับพวกต้มยำน้ำใสมากนะเพราะความหอมของมันครับ ใบมะกรูดครับ และสุดท้ายน้ำปลานะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่ food travel dot ที วี ครับ เอาละครับเราก็มาเริ่มทำต้มยำทะเลน้ำใสกันเลยนะฮะ อันดับแรกเราก็จะไปดึง flavor มาจากพวกไอ้ ข่านะครับตะไคร้ก่อนเลยตะไคร้เนี่ยถ้าเกิดเราจะไม่ทานเขาเนี่ย เราก็ทุบซะหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราได้สาธิตไปหลายแบบนะครับเกี่ยวกับต้มยำเนี่ยอยากจะสไลด์บางๆแล้วก็กินไปด้วยก็ได้หรือถ้าเกิดไม่อยากทานเนี่ยก็ใส่ไปทั้งแท่งนะฮะทุบซะหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปอย่างตามโรงแรมเนี่ยเขาจะไม่ใส่พวกตะไคร้ลงไปให้มันแบบว่า รกในใน ในในในถ้วยชามเพื่อความสวยงามนะเขาก็จะทุบเป็นแท่งเงี้ยนะฮะแล้วพอต้มเสร็จเขาก็จะดึงกากออกมาเพื่อที่จะใส่แค่เฉพาะเห็ดกับของที่ทานได้ลงไปในถ้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนึงนะครับสำหรับการทำพวกต้มๆทั้งหลายแหล่นะครับ หลังจากสักพักนึงเนี่ย มันจะเริ่มมีกลิ่นออกมาครับเราอาจจะโรยเกลือเข้าไปสักนิดนึงก็ได้นะฮะตามไปด้วยพริกขี้หนูเลยนะฮะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับวันนี้ผมจะใช้สักห้าเม็ดก็พอ เราจะใช้ทั้งพริกสีแดงแล้วก็สีเขียวนะฮะซึ่งพริกขี้หนูสวนเนี่ย ก็จะให้ความหอมที่แตกต่างออกไปนะฮะ หลังจากนี้สักพักหนึ่งกลิ่นจะเริ่มออกมาแล้วครับเติมน้ำปลาได้เลยนะฮะ น้ำปลาเนี่ยใส่ลงไปตอนที่น้ำยังเดือดๆอยู่เนี่ยจะทำให้ ดึงกลิ่นของน้ำปลานะฮะออกมาได้หอมมากที่สุดนะฮะ ตามไปด้วยเห็ดวันนี้เป็นต้มยำน้ำใสนะฮะผมจะใช้เห็ดแบบว่าไฮโซนิดนึงเป็นพวกเห็ดญี่ปุ่นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะฮะซึ่งทางบ้านเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นเห็ดนางฟ้าที่เรานิยมกันก็ได้เหมือนกันหรือเห็ดโคนนะฮะที่ชอบใส่ในต้มยำกันอยู่แล้วเนี่ยได้เลยนะครับ ไม่นานมากนะฮะเห็ดส่วนใหญ่เนี่ยจะสุกง่ายอยู่แล้ว ระหว่างนี้เรามาดูกันว่า ซีฟู้ดของเรามีอะไรบ้างมีกุ้งนะครับปลาหมึกแล้วก็หอย หอยพวกนี้เนี่ยบางทีมันเป็นของ frozen เราก็อาจจะใส่เข้าไปเร็วนิดนึง นะฮะ ส่วนที่เหลืออย่างปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนี่ยก็อาจจะทีหลังนะฮะเพราะว่ามันสุกง่ายแล้วก็ค่อนข้างสด นะครับ หลังจากรอน้ำเดือดขึ้นมาอีกพักหนึ่งนะฮะใส่ลงไปได้เลย ปั๊บนะฮะ ไม่ต้องคนมากครับ ระหว่างที่รอมันสุกอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยนะฮะ ปรุงรสเพิ่มไปได้เลยนะฮะ อย่างน้ำปลาเนี่ยเราอาจจะชิมก่อนเฮ้ยเค็มไปหรือเปล่า ส่วนน้ำมะนาวเนี่ยที่หลังสุดนะฮะตอนนี้ผมจะขยำใบมะกรูดใส่ไปเลยนะฮะ ผักชีนะครับนิดนึงตอนปิดไฟเลยก็ได้พร้อมน้ำมะนาวนะฮะแต่วันนี้ผมใส่ไปเลย สำหรับทางบ้านที่ชอบทานน้ำใสแบบว่ารสชาติที่เข้มข้นหอมมากขึ้นเนี่ย รากผักชีเราไม่จำเป็นต้องทิ้งก็ได้นะเราใส่พร้อมไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้ พร้อมกับพวกข่าตะไคร้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ คนให้เข้ากันนิดนึงนะฮะปิดไฟ ตามไปด้วยใบกะเพราครับอันนี้เนี่ยจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะซึ่ง เป็นเป็นผมว่ามันอร่อยนะผมเคยทานไอ้พวกต้มยำน้ำใส ปลาทูนะฮะต้มยำปลาทูน้ำใสใบกะเพราแล้วก็พวกโป๊แตกเนี่ยก็เข้านะฮะแล้วก็ต้มยำน้ำใสแบบซีฟู้ดเนี่ยก็อร่อยไม่เบากับกะเพรานะฮะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนและสุดท้ายสุดนะฮะ ก็คือน้ำมะนาวที่เราจะมา บีบกันสดๆเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปตั้งแต่แรกเนี่ยความเปรี้ยวมันจะหาย และความขมมันจะเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนี้เราก็ไปจัดจานใส่ได้เลยนะครับ เอาละครับเราก็แค่เอามาลงชามนะฮะก็เสร็จแล้ว เป็นอาหารที่นะฮะ คลาสสิกแล้วก็เงียบเรียบง่ายนะฮะอร่อยได้สุขภาพ มา ใส่สิ่งต่างๆนะฮะลงไปก่อนเลย ส่วนหอยเนี่ยเราอาจจะเก็บเอามาไว้ นะฮะ เรียงไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็นะใช้ถ่ายรูปก็อาจจะเวอร์จากโฮมเมดนิดนึงอ่า เพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนต้มยำปลาเนี่ยก็วิธีเดียวกันเลยนะท่านผู้ชม ทีนี้เนี่ยพอลงชามปุ๊บนะครับทางบ้าน ชิมอีกทีเพื่อความแน่ใจนะฮะ เพราะว่าส่วนผสมหลักของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะฮะแต่ละฤดูแต่ละ การผสมลงไปในความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเซนซิทีฟนะครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นชิม ถ้าเกิดยังเปรี้ยวไม่สะใจเนี่ยเรามา บีบนะฮะ ในชามได้อีกเลยนะฮะโดยเฉพาะมะนาวเนี่ยนะฮะสำคัญมาก มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง เซนซิทีฟเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ นะฮะตามความสะใจเลยสำหรับทางบ้านที่ชอบความเปรี้ยวนะฮะเอามาบีบต่อได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ต้มยำ ทะเลน้ำใสนะฮะเดี๋ยวเราก็อาจจะแต่งจานเหน็บนู่นเหน็บนี่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพื่อความสวยงามนะฮะสำหรับอัตราส่วนเราก็ทางบ้านอย่าลืมติดตามชมที่เว็บไซต์ของเรานะครับ food travel dot t v ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ